โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับกับรายการชนะที่คลิปทองอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน เกมที่มีชื่อว่า Terraria นะครับ ก็เห็นอะไรไหมครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ นะเป็นอะไรที่โอเคนะครับ มี achievement ด้วยนะฮะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ นะครับ แล้วก็มี texture pack นะครับ texture pack เนี่ยเราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ คล้ายๆ Minecraft เลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือแบบเจ๋งนะครับ เจ๋งดีมาก นะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ single player ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมต้อง ขออภัยกับ ซีรีส์ที่แล้วนะครับ ก็ ลบเลยนะครับ มันเป็นการที่เราจะ เริ่ม ซีรีส์ใหม่นะครับ ก็ bye bye นะครับ bye bye เล่นกันไปจนถึง hard mode กันเลยทีเดียวนะฮะ ใช้เวลาเล่นทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณ เกือบเกือบสามวันแหละนะครับ แบบสามวันเต็มนะ โอเค เรามาลองสร้างตัวละครใหม่กันเลยนะครับ โอเค ชื่อ ชื่อของ ตัวละคร อันนี้เราจะเล่นสาย สายที่เรียกว่าทุกสายรวมกันนะครับ <laughs> นะครับ แต่เราจะไปเน้นที่สายเวทมนต์นะครับ อะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่า ผมรู้วิธีหาของแค่ แค่สายเวทมนต์อะไรเงี้ย นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเค เราจะตั้งชื่อแบบ อืม แบบน่ารักน่ารักนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ อืม เราตั้งชื่อเราว่าอะไรดี เราจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า น่ารักนะครับ <laughs> น่ารักนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็หลายๆซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเล่นเป็นตัว เรียกว่าเป็นตัวเอ่อผู้ชาย นะครับ เพราะฉะนั้นซีรีส์เนี่ยผมอยากลองเล่นเป็นผู้หญิงดูบ้าง เออ ผมว่าถ้าเราลองเล่นเป็น ผู้หญิงดูเนี่ย มันน่าจะแบบ อันนี้ไหม แต่เรา เรา เราไม่ค่อยชินกับผู้หญิงเนาะ <laughs> เราไม่ใช่ เราไม่ค่อยชินกับรูปร่างผู้หญิงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ อืม เอา เอาเป็นผู้ชายไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยทำซีรีส์แยกออกมาแล้วกันนะครับ <laughs> เอาไหม เอาไหม เป็น หรือเราจะเป็นผู้หญิงเลย หรือจะเป็นผู้ชายดี เอ่อ เล่นตัวละครน่ารักนะครับ ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับ อ่า โอเค ทรงผม ทรงผมก็ต้อง ต้องแบบ เออ เป็นหนูน้อยน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับ ผมทรงนี้ดีไหมเอ่ย อืม ทรงไหนดูดีกว่ากัน ทรงนี้ดูเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ โอเค สีผมเนี่ยต้องเป็น สีดำ สีดำไหม สีดำมันดูไม่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เนาะ อืม มันต้องแบบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ลูกกระตาสีดำไป หรือให้มันเข้า ให้มันเข้าดีกว่าเนาะ ให้มันเข้าหน่อยนะครับ อ่ะ สีม่วงๆ ตัวละครเนี่ยจะเอาเป็นผิวขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็เสื้อ อันนี้เสื้อด้านในเนาะ เสื้อด้านในเราจะเอาเป็นสี มันเป็นรูปหัวใจใช่ไหม หัวใจก็ต้องเป็นสีแดงครับ อ่า หัวใจต้องเป็นสีแดงเนาะ เสื้อข้างนอกเนี่ยเอาเป็นสีขาวนะครับ อ่า โอเค หรือจะเป็นสีดำ อืม มันดูไม่ค่อยเข้าแฟชั่นสักเท่าไหร่เลย อืม สีขาวแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนกางเกงเนี่ยควรจะเป็นสีดำไหม ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้านะฮะ งั้นต้องเป็นสีออกไข่ๆนิดนึง เข้าไหม เหมือนจะไม่เข้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่ามีสีไหนเข้า เออ สีม่วงก็ดูสวยนะ สีม่วงก็ได้นะครับ นอนแล้วก็ให้มันเข้มหน่อย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน รองเท้าเหรอ สีขาวไปเลยฮะ เด่นๆเนาะ อ่ะ โอเค น้องน่ารักนะครับ ต่อไปโลกเนี่ย เราจะเอาเป็นโลกขนาดปานกลางนะ แล้วก็ เขาจะมี Journey Mode มานะครับ แล้วก็มี Master Mode นะ แต่น่า อ่า ถ้าเราเล่น แบบ แบบนี้นะครับ ผมอยากจะเล่น Expert มากนะครับ แต่ว่าในส่วนของ อ่า Journey Mode เนี่ยก็น่าเล่นเหมือนกันนะ อืม ชื่อของโลกเนี่ย เดี๋ยวเราคิดก่อนนะ น่ารัก อืม ชื่อของโลกก็ต้องเป็น นะครับ น่ารักนะครับ น่า เป็นไง เจ๋งแจ๋วจริงเลยนะฮะ โอเค ซีดเหรอ ซีดก็ต้องเป็น เอ่อ เรามีต้นอ่อนแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมี อ่า เราต้องมีต้นไม้ครับ อ่า ซีดเป็นต้นไม้ไป นะฮะ <laughs> แล้วก็โลกเนี่ย ความจริงอยากเล่น master มากเลยนะครับ แต่ขอให้เล่นช่ำๆกว่านี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำอีกซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์ master นะครับ ก็เป็น expert ไปก่อน เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบโลก เอ่อ สอนเราเล่นหลายๆอย่างนะครับ ก็ คลาสสิกนี่ก็จะเป็นธรรมดาธรรมดานะครับ เป็น standard ก็เหมือน normal แหละนะครับ อันนี้ก็เป็น expert เนาะ ก็จะมีของต่างๆเพิ่มมานะครับ ส่วนถ้าเป็น master mode เนี่ย ยากมากนะครับ ยากมากๆนะ ก็ รู้สึกว่าจะมีของเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเราจะเล่น expert นะครับ แล้วก็โลกเนี่ยจะเอาเป็น corruption แล้วกันเนาะ อ่า โอเค โอเค เมื่อวานนะครับ เอ่อ ตอนที่ เอ่อ Terraria อัปเดตใหม่เนี่ย เอ่อ ผมต้องบอกว่าเมื่อวันก่อนสิเนาะ หรือว่าเมื่อวาน เมื่อวานแหละนะฮะ เอ่อ ตอนเที่ยงคืนใช่ไหม ของที่ เอ่อ ประเทศไทยเรา เรียกว่ามีการอัปเดต Terraria หนึ่งจุดสี่ มานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะยังไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์จุดสอง นะ อันนี้คือการอัป patch แก้แล้วนะครับ คือไอ้ตรงด้านล่างนะครับ มันมีโค้ดต่างๆนะครับ โหลดแบบไวมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปดูถ่ายทอดสดของฝรั่งนะครับ อ่า หรือชาวต่างชาตินะฮะ แต่เรามักจะเรียกติดปากว่าฝรั่งใช่ไหมอ่ะ โอเค ก็นะครับ ผมก็ได้ไปดูของต่างประเทศนะครับ ดูเขาไลฟ์สดเลยนะฮะ ก็พออัปเดตปุ๊บ อัปเดตเกมมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เข้าเล่นนะครับ โค้ดด้านล่างนะฮะ วิ่งแบบชุลมุนเลย นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะฮะ แบบกระพริบกระพริบกระพริบ เปลี่ยนไปเป็น corrupt เดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็น เอ่อ crimson นะฮะ แบบกระพริบเปลี่ยนไปมั่วเลยนะฮะ ก็เป็นสองโลกอยู่ใน world เดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็น mod นะครับ น่าจะเป็น mod เนาะ นะเขาน่าจะใส่ mod เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจนะครับ แต่ก็ถือว่าอัพ patch มาแก้ bug เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ภายในเวลาอันสั้นด้วยนะ คือเขาเก่งมากนะครับ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อืม อ่ะ เดี๋ยวผม อ๋อ เดี๋ยวนะ Journey Character Enter Enter เหรอ Non Journey World คืออะไรอ่ะ ต้องกด play ปะ ไม่ ไงไม่ได้แล้วลูก Non Journey World อ๋อ ผมปรับตัวละครเราเป็น Journey โอเค เราต้องปรับใหม่ ขอโทษนะ น้องน่ารักนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ น้องน่ารัก อ่ะ น้องน่ารักนะครับ เป็นผู้หญิง เอ่อ หัวใจ ทรงผมเป็นทรงนี้ อันนี้เราต้องปรับเป็น เอ่อ โอ้ นี่มีคลาสสิก ละคร drop money on death fighter drop item medium core ถ้า hardcore นี่คือ die for good คือ คือตายแล้วตายเลยเหรอ Journey Classic ก็ ก็เอาเป็นคลาสสิกก่อนก็ได้นะครับ <laughs> คลาสสิกก็น่าจะโอเค ก็ลองปรับหลายๆอย่างดูนะครับ โอ้โห เสียเวลาเลยไหมล่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขออภัยนะครับ ขอเป็นผู้ชายแล้วกันเนาะ แม่ตอนแรกเกือบได้เป็นผู้หญิงแล้วนะครับ เกือบจะเล่นตัวผู้หญิงแล้ว นะ โอเค เราก็ เล่นเป็นผู้ชายนั่นแหละนะครับ โอ้โห นานเลยท่านผู้ชม อ่า ผมชอบผมสีขาวนะครับ มันดูเท่ๆนะฮะ ดวงตาสีดำสนิท หรือจะเอาสีแดงดิ ขาวกับแดงไหม มันดูแบบเข้าๆกันเนาะ นะครับ ตัวละครขาวหน่อย เออ คล้ายๆแวมไพร์เลยนั่นแหละ เจ๋งมาก <laughs> อืม เราใส่ชุดนี้ดีแล้วใช่ไหม อืม ผมว่าเราใส่ชุดสบายสบายสบายกันหน่อยดีกว่า นะครับ โอเค แต่สีอันนี้ดูไม่ค่อยสบายแล้วเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ยหรือเราจะเอานี้เป็นสีแดงดิ อันนี้เป็นสีแดงดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นสีขาว เออ ดูเท่อีกแบบนะฮะ กางเกงก็ต้องแน่นอนครับ ต้องเป็นสีขาว รองเท้าสีแดง นะ อะไรมันจะแจ่มจันปานนี้ ดวงตาอยากให้มันแดงสดอีกหน่อยอะ เออ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะฮะ สุดยอดเลยแบบนี้ อ่า โอเค เราคลาสสิก มันนี่ drop อย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ น่า <laughs> ผู้ชายชื่อน่ารักนะครับ โอเค อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป ในที่สุดก็สร้าง อ่ะ เข้ามาเล่น World ได้ละ นะครับ อ่ะ โอเค เรามาถึงอัปเดตใหม่กันเลยนะครับ มันจะจิ้มไปตามตำแหน่งที่เราคลิกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะ มันบังหลอดมานาผมวะ <laughs> โอเค ก็คือปรับแบบเหมือน เหมือนเป็นมีความ adventure มากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าวิดีโอผมทำไมมันดูแบบ มันดูกว้างๆขึ้นนะ มันดูกว้างขึ้นนะครับ ก็ อ่า มีคุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะฮะ นี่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 เป็นไงล่ะ นี่เป็นไง โอเค เรามาดู op ของกันก่อน โอ้ legendary เลยนะ โอ้โห ดาบเราเป็น legendary ครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นานนะฮะ เดินผ่านพวกนี้นี่มีการแบบพลิ้วไหวด้วยนะ แล้วก็ต้นไม้ฮะ มีการเคลื่อนไหวเนาะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คอมท่านผู้ชมที่ มีความกระตุกในการเล่นตอนแรกอยู่แล้วเนี่ย คือจะบอกว่ามันมีผลกระทบจริงๆนะครับ มัน มันจะกระตุกขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องเราต้องพูดกันตามตรง นะฮะ มันจะกระตุกมากขึ้นนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะฮะ โอเค ลบ speed ยี่สิบ เลยนะ โอ้ มี drop แอปเปิลมาด้วยฮะ โอเค แอปเปิลนี่ช่วยอะไรเอ่ย เอ่อ แอปเปิลนี่ช่วย ช่วย stack ทุกอย่างเลยนะครับ อืม แล้วก็ช่วยเพิ่มอัตรา regen ห้านาทีด้วย ถือว่าเจ๋งนะครับ <laughs> ต้นอ่อน โอเค โอ้โห มาถึงก็มีถ้ำแล้วนะฮะ จะสังเกตได้ว่า texture ของหินเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่ะ โอเค อืม ถือว่าน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรา ครับ อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ สลามมันมาละ ป้ายป้ายป้าย หลบหนีสลามนะครับ ขอสำรวจ world เยอะๆหน่อยแล้วกันนะวันแรก นะครับ ก็ผมจะอัดไว้ประมาณ สามสี่ part นะครับ แล้วก็ ให้มันลงแบบอัตโนมัติไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่ว่างนะครับ ไม่อยู่นะฮะ ก็จะให้มันลงอัตโนมัติไว้นะครับ ก็ ถ้าเกิดเอ่อไม่ได้ทำตามคำขอก็อย่าแปลกใจนะครับ ผมไม่อยู่เนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายลืมดู อ๋อเราเพิ่มสิบห้าเองเหรอปลาใหม่มันเพิ่มสิบห้าฮะ แอปเปิลช่วย buff เพิ่มเลือดได้นะครับ เจ๋งแจ๋วกันเลยทีเดียว โอ้โอ้ โอ้เพิ่มเลือดสิบห้าเองนะครับ เดบูมเดบูมโอเคเก็บมาก่อนนะครับ โอเค frame rate ตอนนี้ผมจับอ่าจับจำกัดที่หกสิบ frame rate นะครับ ก็เราจะใช้วิธีบ้านๆในการ warp กลับนะฮะแน่นอนว่า <laughs> อ่าอันนี้ผมน่าจะใช้ไอ้เจ้านี่สู้ได้นะครับ โอ้โห รอไปชาติหนึ่งอะท่านผู้ชม รอมันตายนะ โอ้ยมันโดนเฉยเลย เออแตก drop สอง silver เลย drop หมดเลยปะเนี่ยโอ้แล้วสิบวิท่านผู้ชมกว่าจะเกิดสิบกว่าวิ เอาเรื่องอยู่นะ อืม อ๋อผมก็ว่าอยู่ ยู ไอ ประมาณ ร้อยแล้วกัน อ่ะ โอเค โอ้ยร้อยมันดูใหญ่ไปว่ะ เอาสักแปดสิบ สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วรู้สึกว่าตอนที่เรากด setting นะโลกเราจะหยุดด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ โอเค ไปทางซ้ายไม่รอดนะครับ ไปทางขวาดีกว่า <laughs> หายหายได้เชือกมาแล้วนะฮะ ข้างล่าง ข้างล่างมี ไอ้เจ้าอันนี้ให้เรานะครับ แต่ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ขอเชือกคืนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปักไฟไว้หน่อยดีกว่า นะฮะ แล้วก็ เอาออกออกจะได้สว่างนะครับ โอเค ฮึบ ฮึบ <laughs> ต้นไม้ก็สวยดีนะฮะ แล้วก็ texture ข้างหลังก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอ้โห ทะเลทรายซ้ายขวาเลยท่านผู้ชม ต้องใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้อง craft ดาบไม้ก่อนนะฮะ โอ้โห ดูแบบอลังการมากเลยนะฮะ โอเค โอ้โอ ผมว่าดาบไม้คงไม่ได้แล้วแหละนะครับ ต้อง ต้องเป็นดาบแคคตัสแล้วนะครับ หรือว่าดาบกระบองเพชรนั่นเองนะฮะ ไม่งั้นมันไม่ไหวนะครับ โอเค อ่า เสียเลือดแล้วกินเลยนะฮะ อืม ดาบแคคตัสเลยนะครับ ออฟ โอเค ไม่มีออฟ ก็ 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 ก็โอเค ก็ได้อยู่ นะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับ ยังได้อยู่เนาะ โอเค เอ่อ เราจะทำอะไรต่อ มีแคคตัสแล้ว เกาะยังไม่ได้ อ่า เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อ่ะ โอเค ถือว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ มีดาบ เราต้องเอาแคคตัสเพิ่มนะครับ ไม่งั้นไม่อยู่ไม่ได้ อืม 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 นี่ไง โอ้โอ้โอ้ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ มันไม่มี buff speed นะฮะ เอาตัวรอดยากขึ้นนะครับ แต่ก็ ก็ ก็โอเคนะฮะ อ๋อ แต่เงิน drop ไม่ ไม่หมดนะครับ ถือว่าโอเคละ โอ้โห แล้วผมเข้า biome corrupt แล้วฮะ เป็นทะเลทราย corrupt ด้วย ยากอยู่นะท่านผู้ชม ไอ้เจ้านี่นะ ตีกันไปก่อนเลยนะครับ โอ้โห และตีช้ามากนะครับ เหมือนว่า speed จะลดลงด้วยนะ สำหรับดาบแคคตัสนะครับ เหมือน speed จะลดลงเป็น slow speed ครับ ธรรมดาจะเป็น speed ธรรมดานะฮะ ตอนนี้เป็น slow speed ไปแล้วนะครับ แม่น่าเสียดายจริงๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาอยู่ที่บ้านเราก่อนนะครับ โหตอนนี้คือตอนต้นเกมนะเป็นตอนที่เราลำบากมากนะครับ แล้วผมก็ลืมด้วยว่าจุดเกิดเราอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขุดหินกันก่อน นะขุดหินก่อนดีกว่านะครับ แม่ เรียกว่าเริ่มมายี่สิบนาทีนี่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็ นะทำได้นะครับ <laughs> กับช่องของเรานะฮะมันเป็นอะไรที่สุดยอดละผมบอกแล้ว <laughs> นะครับก็ เนาะมันเป็นการที่เราลองลองเข้ามาเล่นหลังจากที่อัปเดตนะครับแล้วก็ ทำเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะครับ โอเคหินได้ยี่สิบห้าโอเคแล้วแหละ อ่ะแล้วก็เอาตรงนี้ขึ้นไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะออกเข้าใหม่นะครับ โอเคแล้วก็เข้าใหม่เลยนะฮะ อ่ะโอเค เกิดตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอา อ่าโอเค เอาทานตะวันออกก่อนนะครับ แล้วก็บ้านนะฮะเราจะสร้างแบบเดิมก็ได้นะครับแต่ เอ็น พี ซี เราจะไม่มีความสุข นะครับคือเป็นอะไรที่อัปเดตมาแบบ ค่อนข้างเจ๋งอะนะคือแบบเออเขาอิงตามความสุขของ เอ็น พี ซี ด้วยนะครับไม่ใช่ความสุขแบบ แค่ของเราคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันครับมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากขึ้นนะครับก็ นะสู้ๆนะครับ <laughs> โอเค เราจะสร้างบ้านใหญ่ไปก่อนนะครับ เนาะตามสเต็ปเริ่มแรกนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ เอาตรงนี้ ไม้หมดว่ะ โอ้ my god เออจริงๆเราไม่ค่อยเจอต้นไม้ใหญ่นะครับมันเลยเป็นปัญหาเนาะ เพราะฉะนั้น part นี้ครับสร้างบ้านก็หมดแล้วนะฮะ <laughs> สร้างบ้านก็หมด part แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะทำตอนละประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบถึงสามสิบนาทีพอ นะครับก็จะไม่เยอะละนะครับแต่ว่า ของ หนึ่งจุดสาม นะครับ ที่อัพไป part สุดท้ายของ หนึ่งจุดสาม เนี่ย ผมอัพไปแค่ แค่ผมอัพไปห้าสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าให้มันหายคิดถึงเนาะสำหรับ หนึ่งจุดสาม นะเพราะว่าจะไม่ได้กลับไปเล่น หนึ่งจุดสาม ละ นะครับก็จะเล่น หนึ่งจุดสี่ อย่างเดียวละนะครับ ก็เลย ให้มันหายคิดถึงนิดนึงละกันเนาะอะไรเงี้ยนะครับ อ่าโอเคคราฟไปเลย โอเคประตู แบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำอันนี้ ต้องไปตัดไม้เพิ่มนะครับ ก่อนที่มันจะมืดกว่านี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค ตัดไม้ทางนี้บ้างก็ได้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะฮะ แม่ มีแอปเปิล drop มาให้เราอีกไหม <laughs> อยากได้แอปเปิลจังเลยนะครับ โอเค แล้วก็ ปลูกต้นไม้ไปเลยนะครับ ปลูกทดแทนเนาะ แหมเดินผ่านมีแบบผิวไหวผิวไหว น่ารักจริงๆเลยนะครับ อืม ขอแอปเปิลมั่งสิ ไม่เอาต้นอ่อน ตัดมายังไงก็ได้อยู่แล้ว อยากได้แอปเปิลมั่ง โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ meteor นะครับ ใช่ปะไม่ใช่ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค มีไม้ร้อยยี่สิบกว่าแล้ว ก็โอเคอยู่นะครับ อืม ทอดหมดแล้วเหรอ โอเค ค้ามาเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวนะผมขอคะเน ความกว้างก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราต้องทำข้างใน เป็นเก้านะครับ เพื่อที่ให้ เอ็น พี ซี อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องถามเขานะครับ โอ้ มีเดินอัตโนมัติแล้วนะครับ เปิดปิด โอเค เยี่ยมนะครับ Happiness นะครับ เขาบอกว่า อ๋อ เขาบอกว่าขอแค่อยู่ในป่าและปลอดภัยนะครับ เขาต้องการแค่นี้นะฮะ ก็ ก็ดีนะครับ ถือว่าเจ้าไม่เรื่องมาก <laughs> ใช้ทั้งหมด สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะฮะ ทำไมมันรู้สึกว่าเลื่อนช้าแปลกๆ ดูมัน slow life นะครับ โอเค เราจะ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ เอาไหม แบบนี้ดีกว่า โอเค เออ เกือบลืมแพลตฟอร์มนะครับ อ่ะ ตั้งอย่างนี้ไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ลองมาดูนะครับ มา อืม เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำหลังนี้ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม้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  อืม ถูกปะ เกิน อืม จะบอกนะว่าพอดีเลยอะ จริงปะเนี่ย โอ้ ผมวางไว้มันพอดีขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องนะ <laughs> คือกะไว้แต่มันพอดีเป๊ะเลยฮะ ถือว่าฟุกนะครับ ถือว่าฟุก อ่ะ โอเค แล้วก็น่าจะไม้หมดนะครับ เก้าสิบ โอเค อ่า เหลือสิบเอ็ดก็โอเคอยู่ ห้องหนึ่งใช้สี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวสร้างแบบนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเน้นสวยงามทีหลังนะครับ เอาเดี๋ยวเจ้าจะไปเปิดประตูให้มันเข้ามาทำไมเล่า นี่แน่ นี่แน่ ตีไม่ค่อยเข้าเลยแฮะ อืม เอาเป็น Legendary เอาเล่มนี้มาใช้ก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันแบบ อืม มันรัว มันรัวกว่านะครับ แต่เสียงเมาส์นี่แบบกระจายกระจุยกระจายเลย อืม อย่าไปเปิดให้มันเข้ามานะ <laughs> ไม่ช่วยแล้วนะเพื่อน ไหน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 เปิดเรียบร้อย <laughs> มันก็เป็นระบบที่ดีแล้วก็ไม่ดีในเวลาไม่นะ อย่าหน้าหลัง แค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ ถ้าน่าไปเปิดอีกอะ เหมือน เหมือนนายว่างอะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมา มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนนะ อืม ทันตะวันเอาไปครับได้ไหม ไม่ได้ อืม อ่ะ โอเค ตอนนี้มีเท่านี้ก็ครับชุด โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร มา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  เพื่อนมาช่วยเราตีหน่อย มามามา ผมตีเขาเข้าแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ damage อยู่ประมาณหกใช่ไหม แต่เราตีเข้าทีละ สอง สาม สี่นะครับ นั่น เหมือนว่างอะนายอะเอ้ย ตัวนี้แรงด้วย อู้อู้แรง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 มาก แรงมากๆ ต้องตี เดี๋ยว <laughs> ไปเปิดประตูค้างดิต้องใช้นี้ตีนะฮะ โอเค อืม อันนี้จะปิดให้เราไหม ไม่ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะหนวกหูเสียงมันไหม เสียง เอ็น พี ซี เวลามันเปิดนะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดนะฮะ เฮ้ย มีเสียงนกฮูกด้วยเหรอ ไกด์เราให้นายอยู่นี่ นกฮูกฮะ อุ้ย ไม่ <laughs> โอเคครับ ก็ part แรก ยี่สิบแปด นาทีแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับ เสาร์นี้ สวัสดีครับ